SHIBNOBI Shinja นะครับ ราคาจะไปต่อได้ และเป้าหมายของโปรเจกต์ในเฟสต่อไปคืออะไร และจุดนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนของราคา เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามารับชมเนื้อหาเกี่ยวกับ SHIBNOBI หรือ Shinja ด้วยกัน เนื่องจาก SHIBNOBI หรือ Shinja ในช่วงนี้นะครับ ค่อนข้างหงอยเหงาหน่อยนะครับ เป็นนินจาที่หงอยเหงานะ เพราะว่าราคามันมีการล่วงลงล่วงเอาลงเอา แล้วบิตคอยขึ้นก็ดูเหมือนว่าทาง Shinja ก็ไม่ได้ตามพี่ใหญ่อย่างบิตคอยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อีเทเรียมมีการขยับแล้ว Shinja น่าจะมีการขยับบ้างเร็วๆนี้แหละ ทุกคนหวังนะครับว่าให้ SHIBNOBI เนี่ยมาคอยสร้างการ passive income นะครับ หมายความว่าสร้างพอร์ตการลงทุนของคุณให้เติบโตมากขึ้น แต่มันก็ต้องใช้เวลานะครับ เนื่องจากว่าปีนี้เป็นปีที่ผมต้องตอบอย่างเดียวว่า SHIBNOBI หรือ Shinja วางแผนมายังไม่ค่อยรัดกุมเท่าไหร่นะครับ รวมถึงประสบการณ์ที่จะต้องมีโปรเจกต์ที่ดีและมีแผนการตลาดที่ดีนะครับ แล้วก็มีแผนงานที่ดีเกี่ยวกับโครงสร้างของเหรียญด้วย ฉะนั้น สาม อย่างนี้มันไม่ได้ประกอบกันนะครับ ผมขอใช้ Luna Classic นะครับ เอามาเป็นตัวประกอบละกันนะครับ ในคลิปนี้ เราก็จะไปวิเคราะห์หลังคลิปนี้ด้วยกันนะครับ ว่า SHIBNOBI เนี่ยจะต้องทำแผนออกมายังไงบ้าง ที่จะทำให้ SHIBNOBI เนี่ยประสบความสำเร็จนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูทีละประเด็นด้วยกัน ฉะนั้นเป้าหมายตอนนี้ของ Shinja หรือ SHIBNOBI นะ ก็คือ SHIBNOBI Wallet นะครับ เขาบอกว่าจะเริ่มเสร็จเนี่ยน่าจะประมาณ คิว สาม นะครับ แล้วก็ คิว สี่ เนี่ยในไตรมาสเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวของคันตนะ Wallet หรือ DApp นะครับ ฉะนั้นเป้าหมายสูงสุดของ SHIBNOBI คือ DApp นะ ในในช่วงนี้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดไปเรื่องของ GameFi กับ Metaverse เนี่ย ผมยังไม่เห็นตรงนี้นะว่า SHIBNOBI เนี่ยหรือ Shinja จะประสบความสำเร็จการตลาดแบบไหนนะครับ ในเรื่องของตัวนั้น รวมถึง Market Cap เนี่ย ถ้าพูดในประมาณปีหรือปีหน้านะครับ ครึ่งปีแรกเนี่ย เรื่องของ Metaverse กับเรื่องของ GameFi เนี่ย ไม่รู้ว่าจะประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากตอนนี้สภาวะเศรษฐกิจมันถดถอย คนจะไม่สนใจเกมกับ Metaverse หรอก แต่สิ่งที่คนสนใจนะครับ นั่นก็คือ DApp นั่นเอง ว่า Shinja หรือ SHIBNOBI เนี่ย จะผลิต DApp ออกมาตอบโจทย์ได้มากกว่าเหรียญมีมตัวอื่นๆหรือเปล่า อย่างตัว เฟก นะครับ ที่ตอนนี้ เห็นแล้วนะครับ Smart Watch นะนะครับ Smart Swap ของของ Flex นะครับ ก็ได้รางวัลนะจากดูไบนะครับดูไบเอ็กซ์โปนะได้รางวัลที่หนึ่งเลยนะครับ เป็นตัวนำเทคโนโลยีได้ดีมาก ฉะนั้นเราเห็นแล้วว่าปีนี้ รายใหญ่เนี่ยเขามองเรื่องของ DApp แล้วก็ปีหน้าด้วยนะครับ ที่จะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ เพราะว่าการเกิด recession เนี่ยสำคัญมากๆนะครับ ถ้า SHIBNOBI เนี่ยไม่ได้เร่ง DApp ตัวนี้ออกมาให้เร็วและจังหวะที่เหมาะสม SHIBNOBI หรือ Shinja จะพลาดโอกาสหลายอย่างเลย เอาแหละนะครับ ตอนนี้ SHIBNOBI มีอะไรบ้างนะครับ เป้าหมายก็คือ SHIBNOBI Wallet นะครับ ในการพวกทำ พี ทู อี พี ทู พี ต่างๆ เนี่ย ต้องมี Wallet เป็นของตัวเองที่จะจัดการให้สิ่งเหล่านี้สำเร็จ ดังนั้น Wallet เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ การทำ Wallet ต่างๆ เนี่ยนะครับ ก็ ทาง SHIBNOBI เนี่ยน่าจะมีโครงสร้างแบบ Mirror Protocol นะครับ คล้ายๆกันคือต้องไปทำบล็อกเชนของตัวเอง เห็นไหมเขาถึงได้มี ตัวเขาเรียกว่า คุโรสกิ Shinja ต้องมีบล็อกเชนเป็นของตัวเองนะครับ ฉะนั้นบล็อกเชนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก บล็อกเชนเนี่ยในระยะแรกของ Shinja เนี่ยจะเป็นตัว ช่วยนะครับ ที่จะให้ Shinja เนี่ย สามารถที่จะมีเขาเรียกว่ากระเป๋าต่างๆในการจัดการได้ Shinja มีหลายกระเป๋าหลายแบบนะ ทั้ง พี ทู อี นะครับ แล้วก็ พี ทู พี นะครับ เห็นไหม หลักๆสำคัญนะครับ ในการจัดการกระเป๋า เพราะ Shinja นะครับ ก็ ตั้งเป้าหมายไปแล้วว่า เขาจะทำอยู่สองอย่างด้วยกัน คือตัวเกม Metaverse และอีกส่วนหนึ่งคือ เรื่องของ DApp นะครับ ฉะนั้นระบบการจัดการเนี่ย เขาวางแผนไว้แล้วว่า เขาจะต้องทำหลายอย่างนะครับงั้นการจด Smart Contract ใต้ Ethereum นะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยน่าจะมีเขาเรียกว่า ชื่อของมันนะครับ โดยเฉพาะนะครับ ก็ตัวนี้จะเกิดขึ้น แล้วก็จะทำให้ Shinja มีระบบ อ่า wallet ที่ดีนะครับ เพราะว่า Shinja เนี่ยจะไปมากกว่า DApp นะ ในระยะยาวนะครับ เพราะเขารู้แล้วว่า DApp เนี่ยมันเป็นแค่กระแสหนึ่ง ถ้าเกิดเขาจะไปตีตลาดเนี่ย สู้กับพวก เอ ดี เอ Zilliqa อ่ะแล้วก็ Luna นะครับ Solana เขาทำไม่ได้ นะครับ เขาเลยเขาวางแผนตัวว่าเขาจะเป็นกลาง นะครับ เป็นเหรียญมีม ในฉบับเหรียญมีมคือถ้า Shinja จะสู้ได้ ก็คือว่าเขาจะต้องตั้งโจทย์ให้มากกว่า หมายความว่าเป็นมากกว่าเหรียญมีมนะครับ ที่ คือถ้าเกิดไล่ตาม step นะครับ เอาแค่ DApp เนี่ย ถ้าเกิดคู่แข่งที่สำคัญของ Shinja คืออะไร คือ Flex นะ นะครับ Shinja ต้องมีโปรเจกต์เกี่ยวกับ DApp อ่ะที่ดีกว่า Flex นะครับ Flex ที่เป็นเหรียญกอริลล่าเหรียญเหรียญลิงอะนะครับ ซึ่งตอนนี้ Flex ก็มีข้อดีของมันเหมือนกันนะ เรื่องของสายโซ่บล็อกเชนนะครับ ในการเชื่อมนะครับ แล้วก็ตัวตัวการทำ DApp เนี่ยที่ได้ในราคาที่ถูก ฉะนั้น Shinja กำลังเลียนแบบตรงนี้นะครับ ฉะนั้นผมเชื่อเลยนะว่า Shinja เนี่ย ถ้าปีหรือสองปีหรือสามปีเนี้ย ถ้าไม่เอาขี้เหร่นะ คือ Shinja เนี่ยอาจจะต้องใช้เขาเรียกว่าทฤษฎีการก๊อปปี้ คือต้องก๊อปปี้นะ Flex นะครับ ซึ่ง Flex เนี่ยมีการ bridge นะ หรือการ bridge อ่ะข้ามเขาเรียกว่าบล็อกเชนเนี่ยหลายสายนะนะครับ ก็ก็ Shinja กำลังทำอยู่เนาะ ก็อาจจะสู้สู้ Flex ไม่ได้ขนาดนี้ แต่เขาก็พยายามที่จะกระเถิบไปนะครับ คือพยายามที่จะไปต่อนั่นแหละ ในในรูปแบบที่เขาพอทำได้นะครับ ตอนนี้เขาก็พยายามที่จะสร้าง wallet มานะ แล้วก็ทำการ swap เหรียญนะครับ โดยเฉพาะตอนนี้ Shinja มี chain แค่ บี เอ็น บี นะครับ แล้วก็ chain ของ Ethereum เท่านั้นนะครับ ซึ่งเขาพยายามที่จะโฆษณาเรื่องของ บี เอ็น บี มากคือค่าธรรมเนียมที่ถูก ที่ถูกลงนะครับ เห็นไหมว่าเมื่อก่อนอ่ะ พอเวลาซื้อนะครับ ถ้าเกิดคุณซื้อในกระดานอย่างกระดาน เอ็กซ์ ที ดอท คอม เนี่ยนะ เขาไม่ได้ support ค่าธรรมเนียมให้คุณนะ โอ้โห นะครับ ค่าธรรมเนียมนี้สูงมากนะครับ แต่พอมาเชื่อม BSC เขาให้เห็นการลดค่าธรรมเนียมลงนะครับ ว่าเขาลดได้เท่าไหร่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าธรรมเนียมเรื่องการซื้อ การโอน การขายนะครับ ทุกอย่างมี sales tax หมดเลยนะครับ ถ้าเกิดอยู่บนแพลตฟอร์มของ Uniswap นะครับ Shinja ตอนนี้ก็พยายามนะครับที่ที่จะเชื่อมกับทาง PancakeSwap ตอนนี้มีข่าวมาอยู่เหมือนกัน ก็จะมีเรื่องของ PancakeSwap เนาะตัวนี้นะครับ ก็เข้าจะมาร่วมในจักรวาลของ SHIBNOBI นะ ก็สามารถที่จะ address contract ได้นะครับ คือซื้อ SHIBNOBI ผ่าน PancakeSwap นะ ฉะนั้นการรวบรวมจักรวาลต่างๆเนี่ย ก็จะมีการเพิ่มโดย DApp ต่างๆ นั่นเอง เราพูดถึงองค์ประกอบหลายอย่างไปแล้วนะนะครับ ตอนนี้ก็มี supporting ที่สำคัญก็คือ Matrix นะครับ อันนี้คือ Chain Polygon นะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าจะเป็น SHIBNOBI Bridge นะนะครับ แล้วก็ Avalanche นะครับ หรือ AVAX นั่นเอง ฉะนั้นสอง สองสายเนี้ยตอนนี้ Fake มีแล้วนะครับ และผมรู้เลยนะว่าเป้าหมายของ Shinja เนี่ยเขาต้องการอะไรนะครับ โดยเฉพาะการการ Bridge กับ Avalanche นะ ตอนแรกไม่มีอยู่ในแผนนะ ว่าจะ Bridge กับ Avalanche หรือมีการเชื่อมกับ Avalanche นะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าการเชื่อมครั้งนี้น่าจะเป็นเทคโนโลยีพวก DApp นะครับ เพราะ AVAX กับ Avalanche เนี่ยเป็นเป็นปราชญ์ทางด้าน DApp อยู่แล้วนะครับ ทางนั้น Shinja ก็เลยพยายามนะครับที่จะผลิต DApp ที่เป็นเครือข่ายของตัวเองออกมา เพื่อพอเวลานะครับที่มีการใช้ DApp เนี่ยค่อนข้างมากนะ ก็ ก็ Shinja อาจจะทำให้ราคาของ Shinja ดีขึ้นมาได้นะครับ ในในเรื่องของความรวดเร็วนะนะครับ แล้วก็ Security ด้วย เรื่อง AVAX นะครับ แล้วก็ Avalanche เนี่ย ก็จะมาช่วยส่งเสริมให้ SHIBNOBI เนี่ยราคาไปไกลมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค ข้อมูลเนี่ยน่าจะมีประมาณนี้นะนะครับ เกี่ยวกับความคืบหน้าของ DApp นะ ซึ่งยังไม่ค่อยเป็นรูปเป็นร่างเท่าไหร่นะครับ แค่จะมีเขาเรียกว่าบล็อกเชนของตัวเองนะครับ ในอันดับต่อไปมี Wallet ของตัวเอง มีการ Bridge นะครับ หรือว่าการข้ามบล็อกเชนนะครับ เพราะว่าอีกหน่อยเนี่ย เหรียญที่จะสามารถอยู่รอดได้นะครับ ก็คือเหรียญที่มีการ cross chain และการ cross chain เนี่ยต้องเป็นเป็นไปอย่างเหมาะสมนะครับ แล้วก็มีทิศทางว่าเขาจะทำโปรเจกต์ยังไงต่อไปนะครับ แล้วก็จะมีการข้าม chain ต่างๆ นั่นเอง คล้ายๆกับเหรียญอะตอมนะครับ หรือคอสมอสนั่นแหละนะครับ แต่ว่าเหรียญรุ่นนี้เป็นรุ่นหลังๆนะครับ ก็น่าจะมีการพ่วงโปรเจกต์พวกนี้เข้าไปด้วยนะครับ ก็ทำให้เราเห็นนะครับว่า SHIBNOBI หรือ Shinja เนี่ย ถือว่าเป็นเป็นเหรียญนะที่ลงทุนกับความเป็นต้นน้ำได้ดีที่สุดนะครับ ในบรรดาสายของเหรียญมีมต่างๆ เนี่ย ผมยังไม่เห็นเหรียญไหนเลยนะที่ที่บอกแผนออกมาได้โอเคอะสำหรับเหรียญต้นน้ำระดับนี้นะ เออแล้วก็เรื่องของการเผาด้วยนะครับ Shinja จะมีการเผาเนื่องจากว่าพอผลิต DApp ออกมาเสร็จนะครับ หรือมีเรื่องของการ swap เริ่มเสถียรแล้วนะครับแล้วก็มีผู้ติดตามบน Twitter เท่าไหร่นะครับ ซึ่งการเผาเนี่ยก็จะผสมผสานนะครับ ระหว่างการทำธุรกรรมกับผู้ติดตามบน Twitter นะครับ แล้วก็ผู้ถือค่อยๆมีการเผาเพิ่มขึ้นไปนะครับ แต่จริงๆใจผมส่วนหนึ่งนะ ผมไม่ค่อยอยากให้ตาม Baby Doge นะ เรื่องของผู้ติดตามบน Twitter เราค่อยเผาอะนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์นะ ไม่มีประโยชน์หมายความว่า ผู้ติดตามบน Twitter มีความสนใจ Shinja มากก็จริงนะครับ การเผาก็มากก็จริง แต่ผมอยากให้ความชัดเจนมันมากกว่านี้นะครับ หมายความว่า หมายความว่าการเผาอะนะครับ ตอนนี้ ถ้าผมว่าการเผาเนี่ยนะครับ โดยใช้ Twitter นะ กับการทำธุรกรรมเนี่ย transaction เนี่ยไม่พอนะ มันอาจจะต้องมีโปรเจกต์อะไรร่วมขึ้นมานะ ให้เหรียญเนี่ย มันยกระดับได้มากกว่านี้นะครับ โจทย์ก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับ เรื่องของการเผาจะใช้แบบเดียวกับ Baby Doge นะ นะครับ ในการเผาว่าจำนวนผู้ติดตามประมาณเท่านี้นะครับ เราก็จะทำการเผา เราก็ทำการ transaction transaction นะครับ ก็ ก็จะทำการเผาด้วยเหมือนกันนะครับ ในการทำ transaction หนึ่งครั้ง หรือมีการการทำธุรกรรมนะครับ ก็จะเป็นการ หรือเรียกว่า auto burn นะครับ ซึ่งเราก็ยังไม่ได้เห็นแผนชัดเจนนะว่าว่า Shinja จะจะลดอุปทานยังไงนะครับ ถ้ากรณีแบบผู้ติดตาม Twitter เนี่ย มันไม่ได้เพิ่มมาง่ายๆนะ คุณลองคิดดูนะนะครับ แต่ถ้าเกิด Shinja เปลี่ยนโจทย์นิดหน่อยนะครับ คือการเผาแต่ละครั้งเนี่ย เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นคนซื้อไหมนะครับ คนซื้อยิ่งซื้อเยอะนะครับ ก็ยิ่งเผาเยอะ เอาแบบลูน่าเลยนะครับ ก็จะง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดทำแบบคือไอเขาเรียกว่า auto burn เนี่ยนะครับ เรายังไม่เห็นผลนะนะครับงั้นการทำ auto burn เนี่ยของ Shinja เนี่ยลองพลิกโจทย์ดูว่าเฮ้ยถ้าเกิดทำ auto burn แล้วอะทางทีมงานจะได้อะไรนะครับ ค่าตงค่าค่าฟรีนะครับ แท็กหรืออะไรพวกนี้นะครับที่ที่ทางทีมงานจะต้องได้ ฉะนั้นถ้าเกิดบอกมาเป็นแผนอย่างเงี้ยว่าจะเผาเผานะครับ ก็รู้อยู่แล้วนะครับว่ามีอยู่ใน Twitter เนี่ยเผาแล้วได้เท่าไหร่นะครับ แต่ปัญหาคือว่ามันต้องมีจำนวนหนึ่งอะนะครับ ที่ติดตามใน Twitter ตามที่เขากำหนดเขาถึงจะเผาใหญ่เนี่ยนะครับ ฉะนั้นเรายังไม่เห็นแผนการเผาแบบซอยย่อยของเขาอะนะครับว่าจะทำได้เหมือนลูน่าหรือเปล่านะครับ ที่พอคนเข้ามาซื้อก็จะหักไป หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถึงแม้ว่าบอกว่าจะมีเรื่องของ Auto burn น่ะเราก็ยังไม่เห็นภาพนะว่าเป็นตัวเลขเท่าไหร่นะครับนั้น พอเวลาคนเข้ามาซื้อเขาก็ไม่ได้หวังว่าอุปทานมันจะเหลือน้อยลงใช่ไหมพอเวลาในการซื้อ Shinja นะครับไม่ได้หวังว่าอุปทานจะเหลือน้อยลงนะครับงั้น Shinja ต้องทำโจทย์ตรงนี้ด้วยนะให้ให้คนสนใจนะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดเข้ามาครอง Shinja แล้วอุปทานจะเหลือน้อยลงในระยะสั้นได้อย่างไรไม่ใช่ในระยะยาวนะ คนจะไม่ตามเลยนะครับจะเหมือน Baby Doge เลยคือ อ่ะคนติดตามใน Twitter ค่อยๆเผาทีนะแล้วมันช้านะครับอยากให้เผาเร็วๆกว่านี้นะครับแล้วก็เรื่องของ reflection นะครับก็อีกหน่อยก็จะลดละ เมื่อเหรียญค่อยๆกลับมานะ ดังนั้น ก็ต้องดูอะไรอีกเยอะนะครับโจทย์มันมีเยอะมากนะครับต้องต้องให้ทางทีมงานของ Shinja เขาหาแล้วแหละนะครับ ก็ Shinja นะก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ดีนะครับ เห็นเลยว่าเป็นเหรียญต้นน้ำมีแผนอะไรเยอะแยะนะครับมากมายให้เห็น คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม คิว สี่ แล้วก็ปีหน้าจะ อ่าตั้งแต่ คิว หนึ่ง ถึง คิว สี่ ก็จะเจาะเรื่อง GameFi กับ Metaverse แล้วนะครับน่าจะเป็นยุคของตรงนั้นแล้วนะครับเสียดายว่า ช้าไปหน่อย นะครับในแผนของปีนี้ที่ที่จะพัฒนา DApp เนี่ยช้ามากนะครับก็ไม่ได้บอกทางผู้ถือได้ชัดเจนนะครับผู้ถือจะได้เห็นภาพในระยะยาวด้วย ไม่งั้น Shinja จะไม่ศูนย์ตกลงมาเหลือสิบห้าตัวที่ เจ็ดพัน ประมาณนี้นะครับแต่ผมก็เชื่อแหละนะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิด DApp มันเสร็จแล้วอะราคามันก็จะขึ้นไปจริงๆนะเราก็ไอ DApp ของ Shinja ตอบโจทย์ผู้ใช้จริงๆอะนะครับเพราะในโลกคริปโตอีกหน่อยเนี่ยคนใช้ DApp ก็จะเยอะมากๆนะ คนเข้าถึง Bitcoin เข้าถึงคริปโตนะผ่าน DApp ของ Shinja ก็จะเยอะนะ พี ทู พี พี ทู อี เอยนะครับมันต้องมีอ่ะนะ ดังนั้น Shinja มาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆแล้วนะเป็นเหรียญที่ดีนะครับแต่ไม่ได้ดีที่สุด นะครับแต่ผมเชื่อว่าใน การคลอดโปรเจกต์ของมันเนี่ยเป็นเหรียญ ทรงแบบอุปทานเหมือนเหรียญมีมที่เกิดขึ้นมาได้ดีที่สุด นะครับมีแบบแผนที่สุดมีโปรเจกต์มากที่สุดแต่ขาดอย่างเดียวเรื่องของการตลาดนะครับกับความกาวมันต้องมีด้วย โอเคข้อมูลวันนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเราก็มีหลายช่องทางช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่มไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักมาได้ที่เพจนะครับเดี๋ยวเรามีลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้เรามีกลุ่ม Shinja ด้วยนะหรือ SHIBNOBI ด้วยนะครับ และผมก็ฝากทุกท่านที่จะติดตามด้วยกันเรามีหนึ่งสปอนเซอร์ก็คือ เอ็ม ซี Miner Service นะครับก็คุณสามารถฝากเครื่องขุดได้นะครับหรือว่าจะซื้อก็ได้นะครับผ่านบริษัทนี้ก็ถือว่าถือว่าดีนะมีระบบการจัดจัดการที่ดีนะครับ ก็ลองได้นะนะครับรวยแน่นอนนะครับถ้าซื้อในช่วงเวลานี้ค่าเครื่องอะไรมันก็ถูกนะตาม อุปสงค์ของ ของคริปโตนะครับ ตอนนี้มีแต่อุปทานนะนะครับ เดี๋ยวรอให้มันมีอุปสงค์นะ ความต้องการเครื่องมากนะครับ ถ้าเกิดคุณไปซื้อตอนนั้นก็ ก็ลำบากหน่อยนะครับ ซื้อก็ซื้อตัวนี้แหละนะครับ ราคามันก็จะถูก มีผ่อนด้วยนะครับ ก็เข้ามาซื้อได้ ก็สำหรับวันนี้นะ ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับ อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะ ศึกษาโปรเจกต์ Shinja ก่อนการลงทุนนะครับ ไม่ใช่ยัด ยัด ยัด ยัดอย่างเดียวแล้วหวังว่าจะรวยนะครับ คุณต้องจัดการ manage การลงทุนของคุณด้วย และสำหรับวันนี้ผมขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน นะครับ แล้วผมก็หวังว่า SHIBNOBI หรือ Shinja จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอประชาสัมพันธ์ก่อนจบคลิปนะครับ พอดีว่าทาง เอ็กซ์ ที ดอท คอม ก็จะมีการแจกเหรียญนะนะครับ ฉะนั้นการเริ่มนะครับในการแจกเหรียญก็ประมาณวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ จบการแจกก็คือวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็สามารถจะเข้าไปติดตามข้อมูลข่าวสารใน Facebook ให้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิป นะครับ ว่าคุณจะสามารถเข้าไปติดตามเอา AirDrop เอารางวัลได้ยังไงนะครับ ก็ ไปติดตาม